สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมา รับชมนะคะ ทุกคนแนวทางหวยหุ้นฮั่งเส็ง vip นะคะ ทุกคนเช้าบ่าย วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะพี่น้อง เป็นหวัดเด้อค่ะพี่น้องค่ะเสียงออกจมูกต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางวันที่ เก้านะคะทุกคนคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ พี่น้องคะ แนวทางที่ใจจัดทำขึ้นนี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกแต่ละรอบนะคะทุกท่าน ถ้าพี่น้องบ่มักนะคะ ทุกคนให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันกับตัวเด่นนะพี่น้อง แต่ว่าสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกคน มาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง วันที่เก้านะคะทุกคนเพราะว่าห้าง วี ไอ พี ใจไม่ได้ทำคำนวณจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เด่นรอบเช้าค่ะพี่น้องค่ะอยู่ที่สี่และห้าพี่น้อง มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ สี่แปด สี่เจ็ด สี่สอง สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่ห้า ห้านะคะ ห้าห้า ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ค่ะพี่น้อง เด่นรอบบ่ายค่ะอยู่ที่ห้าและแปดค่ะพี่น้องค่ะ มาดูนะคะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องค่ะเป็นหวัด ห้านะคะทุกคนห้าสี่ วันนี้ห้าเบิ้ลเนาะพี่น้องสิมาเลขเบิ้ลบ่เนาะเราเข้ามาลุ้นกันนะคะทุกคนห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าสอง ห้าสี่ แปดนะคะแปดสี่ แปดศูนย์ แปดหก แปดเจ็ด แปดสอง แปดเก้าค่ะทุกท่าน ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะสี่ห้าห้าแปดนะคะวันนี้ห้าเบิ้ลค่ะทุกคน สี่แปด สี่ห้านะคะห้าก็ห้าห้าห้าแปด ห้ากับแปดรอบบ่ายห้าสี่ห้าห้าห้าแปด แปดนะคะแปดสี่นี่คือคู่ตัวเด่นนะคะทุกท่าน คู่ตัวเด่นนี้นะคะเป็นคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ เอฟ ซี ดูนะคะว่าพี่น้องสิมักบอเนาะค่ะ เลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เลขเจ็ดและเลขสอง เบิ้ลประจำวันคือเจ็ดเจ็ดและสองสองนะพี่น้อง นี่คือเลขเด่นประจำวันนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเด้อพี่น้องเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันกันนะคะทุกคน เด่นรอบเช้าอยู่ที่ห้าและสี่เด่นประจำวันอยู่ที่เจ็ดและสองเป็น สี่และห้าพี่น้องใจว่าผิดสี่เจ็ดสี่สองนะคะทุกคนไม่ติดคู่ตัวเด่นพี่น้อง ห้าค่ะห้าเจ็ดห้าสอง ห้ากับแปดรอบบ่ายและเลขเด่นประจำวันเจ็ดกับสองเป็นห้าเจ็ดห้าสอง แปดค่ะแปดเจ็ดแปดสอง ประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะมักบ่เนาะพี่น้องเนาะ มักก็ตามใจได้เด้อพี่น้องบ่มักก็ผ่านได้คือเก่านะคะทุกคนสำหรับคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นก็แล้วแต่พี่น้องมักนะคะเรียกเบิ่งเอา มักคู่ใดก็เลือกได้พี่น้อง ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับหวยหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี วันที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคโชคมันมันสุขหูสุขคนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ